ครับวิธีการถอดบานประตูหน้าเตารุ่นนี้นะครับ เตารุ่นนี้ครับเดี๋ยวมาดูวิธีการถอดประตูหน้านะครับ ก่อนอื่นลูกค้าจะต้องปลด กล่องให้มันลอยออกมาข้างนอกก่อนโดยการกดคลิปข้างๆตรงนี้นะฮะมันจะมีคลิปข้างๆอยู่4อัน หลังจากที่ปลดด้านข้างออกมาแล้ว มันก็จะอยู่ในรูปนี้นะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้คือลูกค้าจะต้องมีเหล็กตัวนี้อันนึง มีเหล็กที่เป็นรูๆเนี่ย เพื่อป้องกันอันตรายจากสปริงมันดีดใส่มือนะครับ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บลูกค้าก็เอาเหล็กเนี่ยแย่เข้าไปในช่องรูสปริงอย่างนี้ นะปลายเหล็กนี่ปลายเหล็กนี้นะแล้วก็แย่เข้าไปในรูสปริงนี้พอแย่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ สปริงก็จะวิ่งออกมาตามเหล็ก นะสปริงจะวิ่งออกมาตามเหล็กนี้ เอานี่เข้าไปสอดใส่รูนะครับสปริงจะวิ่งออกมาตามเหล็ก แล้วพอวิ่งออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพอสปริงหลุด ลูกค้าก็ใช้ประแจเบอร์17นะเบอร์17ขันน็อตตัวนี้ เนี่ย ตรงที่ปลายเหล็กอะนะ ขันน็อตตัวนี้ พอขันน็อตตัวนี้ออกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บต้องให้คนจับ บานประตูหน้านี้ไว้ด้วยเพราะเดี๋ยวประตูมันจะร่วงลง นะครับ ข้างนู้นก็เหมือนกันครับข้างนู้นก็ทำเป็นแบบวิธีเดียวกันนะแต่ที่ ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องมีเหล็กตัวนี้ เพื่อว่าเอามาใส่รูมัน นะครับเอาเหล็กใส่รูอย่างนี้นะครับปลดกล่องตัวนี้ เลื่อนหน้าออกมาแบบนี้ก่อน นะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่น้ำร่องเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยครับ เนี่ยลูกค้าใส่น้ำร่องไปอย่างนี้เห็นไหม เนี่ย สปริงก็จะหลุดออกมาละเนี่ย เห็นไหม แล้วก็เวลาใส่เหมือนกันคือลูกค้าก็ใส่แบบเดียวกัน ง่ายได้ข้างนู้นก็เหมือนกัน นะครับไม่มีอะไรมากครับขอบคุณครับ